สิตากอีหยังลงน้ำเปียกคือเก่า
มันในนี่เทื่อหนึ่งสองเทื่อติดเลยครับ ถ้าผมเคยนอนแล้วมัน ไอ้ที่นี่ว่า อัน
ตัวรถส้มตรงนี้มาแก้ใช่มันสีส้ม
ตรง บ่อันนี้บ่
ยาอีกแล้วแม่ตกเตียงเขาก็ตก
บ่ว่า อย่าตกอู
อันนี้สาวน้อยตกเตียงแน่นอนเนาะ
แต่น้อยตกเตียงคือของที่สิตกอู เป็นไห้ เอาท่าเขาไปนอนน้ำตัวหนึ่งคืน
โอ้
โอ้ โอ้มื้อนี้ ท่าคือสิหลายเนาะมื้อนี้เนาะ ฝนตกจังซี่นะ บ่ต้องถามหาแม่นบ่ไอ้พาน บ่ต้องถามหาก็ได้แม่นบ่
เขาจานเลย
มาหาแล้ว
บ่สิมาหาเราบ่ต้องถามแม่นบ่
ไอ้คุณเอาเกลืออันเป็นนัวมัน ปรุงซะ
เป็นได้เลยเขาไปนอนน้ำกัน เออ แต่ที่กำว่าเมื่อคืนนี่ปลาพุงปลานั่นนะ ปลากระพี้นะ
ปลากระปี
อยู่ไซก่อน ปลากระพี้จะว่า
อยู่อันนั้น
สมขอนเนาะสมขอนวะ
สมขอนเนี่ย
ย่างจากสมขอนไปจักชั่วโมง
ตอนมัน
รถฮอด
เขาย่างไปน้ำน้ำเขาบ่ทันอิทางไปเอาให้มัน ได้7 โมงละ2 โมงละฮอด
2 โมงฮอดเนาะ
นั่นแหละ
ไปสนใจปลากระพี้ฮะเนี่ยนี่นะ
โอ้ใหญ่เลยอันเราไปเลย เอาที่หัวมันเก่งที่โมนึงน่ะมันเต็มเลย
โอ้
ป่าใหญ่เลยป่าอันกระพี
หัวมันวะ
แม่นแหละเก่งที่หัวมันนี่
โตมันกินเนาะ
โตมันบ่ขึ้นกิน
บ่ตัวมันแล้วไม่แห้งไม่แห้งเลยแม่นแหละ
โตเป็นกิน
แกงแต่หัวที่ว่าโต
เก่งที่หัว
ผู้ผสมผสานเป็นหลายสีเว้ยบัดนี้
จะแทงเอาว่ะมุดแทงเอาว่ะหรือยังไง
เฮ็ดแหลมหน้าเท่เนาะ
นะ เอาแหลมยิงเอาวะ
นี่แหละ
โอ้
แกงปลาดุก
แกงปลาดุก
อ๋อน้ำหุ้งน้ำเนื้อมันอันน้ำลักน้ำแสหั่นล่ะเป็นแง่น้อยกับน้ำสำหังหั่นน่ะ
เออน้ำ
เป็นแง่น้อย
น้อยเนาะ
ก็คืออันน้ำจำนี่เขามาอันนี้แหละน้ำวอดวอดน้ำพิลาจากน้ำขี้น้ำ
มันเป็นปีกย่อยมันเนาะ
ปีกน้อยมันดอกนั่นน่ะ
เออปีกย่อยมันเนาะ
หน้ายังต้มอยู่
เอาแต่ว่าแหละ
ตักแล้วก็เอาหม้อให้
หม้อใส่น้ำไม่ใช่ เดี๋ยวเขาจะกินต้มนี่
ก็ให้เอาไปดูกับหน่อย เอ้ ตื่นเช้ามาก็บ่มีหยังหลาย มีปลาดุก เอ๊ะจะได้เอาก็ตัวปลาดุกขนาด ใส่มองว่ะ ปลาดุก
เพลงก็จะขาดน้ำบ้านเนี่ยปลา
มา
เขียนก็ไปยืน
ไปยื่น
ไปยื่น อ่าบ่เป็นปลาดุกจังหวะ มันบ่คือกับปลาดุกว่ะ
คล้ายๆคือกัน
ปลาดุกป่า เออ แกงปลาดุก
คันโยคนเอื้อนแล้วปลาดุกนามันจะคล้ายๆคือกันปลาดุกนา
เมนูเปลี่ยนทันทีเนาะจากต้มมีมาเป็นต้มปลาดุก
สมมติว่าเขาไปขายมันจะราคามันจะลื่นปลาหม้อปลานั่นแล้วว่าเขามาเอาตอนกลางคืนมันยังได้
มาเอาเว้นบ่ได้เนาะ
ตรงนี้มันบ่ออก
เว้นบ่ออก
อย่างเว้นมานอนเว้นอย่างคืนมันจะออกกิน
เอามาสุภูสุคน ครบหมดละ1 2 3 4 5 6 7 8อ้าวคือ8คนสนะ โอ้ลืมนับเจ้าของ
คืนนี้เก่าอยู่เนาะ
ลืมนับเจ้าของลืมนับเจ้าของ ไปเข้าได้เข้าได้
เจ้า
มา
เอา
เอ๊ะแม่งไปพุ่นได้ไหม
เดินขึ้นไป
โอ้กินข้าวเช้าโพดเหรอก็6:30โอ้ย
เขาตื่นเช้าโพดเขาตื่นแต่4:30
แน่น
คันอยากต้องมีเดี๋ยวข้าง
ฟังเสียงจุกจักจุกแจ๊กจุกแจ๊กอยู่ห่วยห่วยส่งเหยียบนี่นี่นะ
เมียนเถอะมันสิ
เอ้มันสิเปียกอยู่
บางคนทากินต้องมี
น้ำร้อน
เฮาก็สิทาต้องมีคือกันได้เฮาก็ได้
บ่เคยกินตรงนี้วะ
บ่ได้กินเด้อ
บอกกินแกงปลาหลายที่
กินปลาหลายเทื่อแล้ว เดี๋ยวทุกคนเด้อกินข้าวเช้าน้ำกัน
มันปลายื่นปลานี่ก็
บ่ปลายื่นมานี่ ปลาเสื่อม
อันนี้นะครับ
บ่มปลาเสื่อมตัวให้มาปลาดุก ปลาเสื่อมนี่นี่
แล้ว
ปลาเสื่อม
เออ
ปลาดุกป้า
เอาปลาดุกอยู่ปลาเสื่อมนี่นะ
มัน กำลังไข่
เอ้ยไม่ดิหาจับบ่ง
มองละไปโคตรบันละเจ็ดบันละแปด
หาจุ่มตุ้มนี่
อันนี้กินไปโอ้
ปลา หลายแล้ว
โอ้เราหุงคักไว้อ่อนดีเลยวันนี้
เก่าอีก
สมกับเป็นพานอยู่เนาะ
โยกขึ้นมาได้แล้ววันนี้นะ
ยอมไม่ได้แล้วบัดนี้ คือบอกว่านั่งแล้วนั่งใกล้กันอย่างนั้นเนี่ย
มักอยู่อันนั้นนั่นแต่ว่า
ไม่คือไปหุ้นหมดแล้ววะ มาต้องพี่ได้ไหม
โอ้ยพี่ปลาปลาแค่ลาย โอ้ขับไป
มันมีมด มดตะของแล้ว
กรอบเนาะ กรอบเนาะ โอ้แจวไม่เล็กก็แจวไม่บุดเด้อ
นี่ผู้ใดเป็นแผนกอิ่มเต็มได้แล้วแต่อิ่มไปอิ่มเหล้า
เราก็เอาต้องขึ้นอีกหลายคนเนาะเต้าขึ้นนะ
ฝนตกบุสน
เนาะยังบ่บดเราบ่ให้นอน
เอาลงโมใหญ่นี่โลด บ่เสลิม เส้นมันยังสุกไว้มันยังอ่อน มีตัวนี้ลวกแล้วมันนานเส้นมันบ่อยากสุกคักเลย
เฮ้ยใจเย็นๆนะง่วงก๋วยเตี๋ยว
20 นาที 7 โมง
ได้แล้ว หลายคนกินนะเลย
สนับสนุนการเดินทางโดย